ครับ ก็อยู่ในแบบก็อยู่ในเกมดูทีวอกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเล่นเป็นตัวลิชี่แล้วกัน เอ้ว่าแต่เราจะไปทำภารกิจอะไรดี ไปทำภารกิจตำรวจดีกว่า ตำรวจลาดตำรวจลาดตระเวนเมือง อืม ไม่อยากโดนเอเลี่ยนมา
มาก
สิงใส่ว่ะ
ปกติเนี่ยต้มสายบัวภาคกลางเราจะเห็นเป็นต้มกะทิสายบัวใส่ปลาทูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่นี่ค่ะไม่เหมือนกันนะเพราะอันนี้คือแกงสูตรอีสานนะจ๊ะติดต่อเชิญเลยวัด
ไม่เกินโลกโอ้ยยย ผมมาสมัครตำรวจก็ได้เลยราคาแค่ศูนย์บาท
ลงบึงกันก่อนที่เห็นเนี่ยไปเก็บวัตถุดิบไงไปเก็บสายบัวแดงนะคะมาทำเป็นเมนูอาหารอีสานแซ่บๆคือ
ตำรวจลาดตระเวนเมือง โดยใช้รถตำรวจโพโพขา
แกงสายบัวใส่ปลาขอผักอีตู่
บีบอบีวอบีวอ
ก่อนอื่นไปเก็บสายบัวกันก่อนนะคะแต่อย่าสายมากเดี๋ยวร้อน
ระวังยี่สิบสองนาฬิกา
สายบัวค่ะมีแต่ต้นอวบๆทั้งนั้นเลยเหมาะสำหรับเอาไปทำอาหารสุด
ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปสู่
จากนั้นเอามาล้างทำความสะอาดปอกเปลือกนะเอาสายบัวออกแล้วหักเป็นท่อนหั่นเป็นคำๆพอดีคำอย่างนี้จากนั้นเตรียมปลาค่ะปลาขอหรือว่าปลาช่อนนั่นเองนะคะเอาปลาช่อนที่จะเอาไปแกงเนี่ยนะคะมาล้างทำความสะอาดหั่นเป็นท่อนเหมือนกันเนาะ
เราเป็นตำรวจลาดตระเวนเมือง รู้ว่าเอ้ยอย่าอย่าอย่า ตอนนี้เรากำลังตรวจตาเมืองอยู่
อ่ะจากนั้นก็ตั้งหม้อใส่ตะไคร้ให้หอมๆตำเครื่องแกงมีพริกกระเทียมหอมแดงละเอียดหยาบๆลงไป
ไม่ระวัง โอ
ใส่เสร็จปั๊บก็จะใส่ของดีของแซ่บก็คือปลาร้า
้
ปลาร้า
ใช่แล้วใส่ปลาร้าสุกนัวนะคะน้ำเดือดก็ค่อยใส่สายบัวต่อด้วยปลานะคะปลาสุดท้ายนะปรุงรสปิดท้ายด้วยผักอีตู่หรือใบแมงลักนั่นเอง
โอ้ย รถยังดีกริ้ง
สูตรนี้นะคะเป็นแกงสายบัวแบบอีสานบ้านๆเลยจ้าไม่ใส่กะทินะคะคือส่วนใหญ่อาหารอีสานจะไม่ใส่กะทิ
อ๋อใช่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 
อ่ะเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมซดน้ำร้อนๆได้เลย
เดี๋ยว ซอมบี้เฮ้ย
กินกับข้าวเหนียวแซ่บเขาบอกว่าแซ่บแบบแสงออกปาก
อุ้ยพ่นไฟออกมาเลยเหรอ
มันอร่อยจนแสงออกปากนั่นเองเป็นแบบคำพูดที่ว่าอร่อยมากอย่างนี้หน้าหนาวนี้ใครแวะไปทุ่งนาเจอสายบัวที่ไหนยังไงลองเก็บ
เฮ้ย อืม
ทำได้นะ
มาแกงกันดูนะบางคนอาจจะอาพักบ้างแกงกะทิทานบ่อยแล้วอาจจะทานแบบว่าเมนูแบบอีสานเพื่อสุขภาพกันหน่อยจะได้ไม่ต้องทานกะทิเยอะอะไรอย่างนี้สำหรับผู้สูงอายุเป็นเมนูเพื่อสุขภาพที่อร่อยดีมีประโยชน์นะจ๊ะแล้วก็วัตถุดิบ
อืม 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 เครื่องอ่ะกระสุนหมดอีก
ได้ตามนี้เลย ทุ่งบัวสายบัวอย่างนี้นะคะขอบคุณภาพจาก ติ๊กต็อก ช่องนี้นะจ๊ะ
เฮ้ย
โปตาช่องใหม่ ชื่อเขานะคะ อ่ะมาทานอะไรอร่อยอร่อยกันเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมนะคืนนี้เรามีนัดกันนะคะกับบ้านโชคดีเดอะซีรีส์ซีซั่นสาม
เฮ้ยคุณเป็นไร
สัปดาห์นี้ครับเป็นเรื่องราวของหญิงสาวที่ต้องมาเช่าบ้านอยู่แต่โชคร้ายดันมาเลือกบ้านโชค นี้เพราะว่าบ้านเช่าหลังนี้มีของแถมไง
โอ้โห อุ้ย
ว่ากันว่ามีวิญญาณหญิงสาวที่อาฆาตแค้นไปหาที่มากันบ้างความแค้นนี้มาจากไหนแล้ววิญญาณที่อาฆาตแค้นจะน่ากลัวขนาด
เฮ้ย
เมื่อกี้เจออะไรแปลกๆ
ไหน ติดตามกันด้วยนะครับกับบ้านโชคดีเดอะซีรีส์สุดสัปดาห์นี้กับเรื่องบ้านเช่าหลังนี้มีของแถม
ทุกคนเมื่อกี้เห็นอะไร
จ้า
ทางไทยรัฐทีวีทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา
แปลกๆไหมครับ
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง หลังจบไทยรัฐนิวโชว์และชม
เดี๋ยวผม ไป
ย้อนหลังได้ที่ทางวิวในช่วงเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับ
ไปซ่อมรถ รถแบบ
ค่ะบ้านเช่าหลังนี้มีของแถมนะคะตามหลอนกันได้เลยคืนนี้นะคุณผู้ชมอ่ะพักแป๊บเดียวช่วงหน้าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะเดี๋ยวหมอไก่พอพาลินีจะพาไปเที่ยววัดมหานามที่จังหวัดอ่างทองซึ่งวัดแห่ง
ครับ ได้
ซ่อมเสร็จแล้ว
นี้เนี่ยมีพระสังกัจจายองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอ่างทองอยู่ด้วยจะขอพรยังไงมีเทคนิคยังไงบอกเลยว่าช่วงหน้า
เหลือแปดร้อยแปดบาทเองอะ
ข่าวนี้ต้องดู
อืม ว่าแต่ตรวจตาเมืองไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ
บาวแดงด้วยสร้างอาชีพปีสี่แจกหนักต่อเนื่องแจกมอเตอร์ไซค์ทุกวันอีกสามร้อยคันแจกทองล้านทุกเดือนอีกสิบรางวัลรวมมูลค่ากว่ายี่สิบหกล้านบาทเขียนบีบส่งฝากระบาวแดงหรือฝากระบาวคันโซลกล่องรับฝาชิงโชคที่ร้านค้าที่ร่วมรายการถึงแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
แม่รู้ถ้าลูกทำอะไรแล้วมีความสุขลูกจะทำมันได้ดี
ใหม่โฟร์โมสโอเมก้าสมาร์ทโกวันพลัส มี ดี เอช เอ ยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม วิตามิน บี สิบสอง ซี อี พลัส ความสุขจุดประกายการค้นพบโฟร์โมสโอเมก้าสมาร์ทโกวันพลัส
ไหนความอร่อยกลมกล่อมเริ่มต้นที่ตรงไหนรสดีมีส่วนผสมจากเนื้อหมูกระเทียมพริกไทย
เอ๊ะอยู่ไหนวะ
หอมกลิ่นเครื่องเทศ คัดสรรความอร่อยจากวัตถุดิบธรรมชาติ
ดินเน่าใช้แล้วเห็นผลจริงด้วยยอดสั่งซื้อมากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้าล้านบาทจากคนใช้งานทั่วประเทศกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน คน
ชอบทำนาเหลืองอร่ามไปหมดตอนนี้ดูแล้วมีความสุขอะอยากออกนาวันละสามรอบออกมาดูอะ
พอใจมากนะ เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขอบคุณดินเน่าเลยที่เอามาใช้แล้วมันดีขึ้น เวลาพูดชายพูดน้ายินมันไม่ไม่ไม่แช่งไม่ด่ามันพูดกับดอกไม้
อ่ะ
รากกระจายหาอาหารได้ดีขึ้น ลองดูครับ ลองเปิดใจกับดินเน่าดู ผมว่าดี
ทำไรเหมือนกันแต่ผลผลิตได้มากกว่าคราวที่แล้ว ใช้ดินเน่าแล้วดีจริงๆ
ดินเน่าหนึ่งขวดราคาหกร้อยเก้าสิบบาทซื้อดินเน่าสองขวดแถมฟรีหนึ่งขวดเท่านั้นยังไม่พอเพียงคุณโทรเข้ามาตอนนี้รับไปเลยทันทีกับสาหร่ายผงปรับปรุงดินห้าซองมูลค่าสองร้อยห้าสิบบาททั้งหมดนี้จะเป็นของคุณในราคาพิเศษเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น
ผมขอขอบคุณนะครับพี่น้องเกษตรกรไทยนะครับทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจนะครับกับดินเน่ากู้ดินนะครับและทำให้ทุกท่านมีรอยยิ้มจากผลผลิตที่เพิ่มขึ้นสัญญาว่านะครับเราจะพัฒนาสินค้าให้ดีขึ้นขอบคุณครับ
ดินเน่าจุลินทรีย์ย่อยสลายไม่มีสารเคมีใช้งานง่ายใช้งานแค่ฉีดลงดินใช้แล้วต้นโตไวรากเดินดีพืชผลดกต้นทุนลดกำไรเพิ่มต้องใช้ดิ เน่า
โปรโมชั่นวันนี้ดินเน่าหนึ่งขวด ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อดินเน่าสองขวดแถมฟรีหนึ่งขวด เท่านั้นยังไม่พอ เพียงคุณโทรเข้ามาตอนนี้ รับไปเลยทันทีกับสาหร่ายผงปรับปรุงดินห้าซอง มูลค่า สองร้อยห้าสิบ บาท ทั้งหมดนี้จะเป็นของคุณในราคาพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โทรหาเราตอนนี้ที่ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปดย้ำ
อืม
ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ได้เลย ของแท้ต้องที่ทีวีไดเรก
โห โดนัทหน้าแน่นจัดเต็ม ฝุ่นควันก็โดนเต็มๆ ใหม่ Protex Deep Clean ช่วยทำความสะอาดล้ำลึกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และแบคทีเรีย ให้ผิวดูสะอาดใสสุขภาพ่ดี
อืมแต
ลองเลย
เราจะ
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินยาท้องอืด
ทำงานอะไร
ยาปวดท้องยาท้องเสีย
ไอ้ว่าแต่
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินขนาดใหม่สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
เราตรวจตามเมืองตั้งนานแล้วนั่นเนี่ย
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้าชนิดยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละหนึ่งเม็ด
เอ้ยเอ้ยเอ้ย บีบอบีบอ
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
โอ้เต้ตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะเตาแก๊ส
ตำรวจหนีตำรวจ
ผมเนี่ยนะครับผมนะฮะไฟไม่แรงนะครับผมหัวก็ตัน
เบื่อไหมฮะ
เบื่อครับแล้วเช็ดก็ลำบากแล้วที่สำคัญเปลืองแก๊สนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันจะต้องแบบเปิดให้มันแรงขึ้นแรงยังไงก็ไม่แรงสักทีโอ้โหอยากจะเปลี่ยนแล้วอะ
ทุกปัญหาในการใช้หัวเตาแก๊สเก่าๆของคุณมันจะหมดไปนะครับเพราะว่าวันนี้เรามีนี่ฮะ
เหลือ เหรอ อ๋อเหรอ
เตาแก๊สออโต้เป็นเตาแก๊สสแตนเลสหัวคู่นะครับแบบไฟคู่กับแบบไฟอินฟราเรดคุณผู้ชมครับ
ยอด
เออฉัน
ไว้วางใจจากพี่น้องชาวไทยมานานนับสิบปี
นี่แหละสุดยอดมากๆเลย
เปลี่ยนเป็นคนขายรถดีกว่า
วันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้กับคุณผู้ชมเลยดีกว่าชิ้นเนี้ยนะฮะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ แต่วันนี้ครับผมคุณจะได้ไปสองชิ้นครับผมแต่จ่ายราคาเท่าเดิม
ฉันเป็นคนรวย
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ โอ้โหได้ไปสี่หัว หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ แบบนี้คุ้มไหมถ้าคุ้มโทรมาเลยครับ
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ วันนี้หนึ่งแถมหนึ่ง
เอาล่ะมันดียังไงเต้ว่าไปเลยสาธยาย
หลักๆเลยอันดับแรกเลยเขาไม่เป็นสนิม
อ่า
เพราะว่าเขาเป็นเตาแก๊สสแตนเลสแท้ๆ
เออ แล้วโอ้โห
แล้วหัวเตาแก๊สนี่สองแบบแบบไฟคู่นี่ไฟแรงเลยเปิดที่หัวฟูเลยอีกฝั่งนึงเนี่ยเป็นแบบไฟแบบอินฟราเรดแล้วข้างในเนี่ยเป็นเป็นสแตนเลสแท้ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยทนความร้อนแบบสุดๆแบบนี้เนี่ยใช้แล้ว
ยังไง อ่า อ่า เออ ครับผม เอาล่ะพูดง่ายว่า
หม้อไม่ดำ
ทำอาหารได้หลากหลายครับคุณผู้ชมครับผมและที่สำคัญเขามีขาตั้งมาให้นะครับง่ายต่อการทำความสะอาดครับแล้วก็ต้องบอกว่าการวางหม้อ
ถูกต้อง
เฮ้ย
ขนาดสามสิบเซนติเมตรนะฮะวางได้พร้อมกันเลย
ฉันกลับ
นะครับผมแล้วก็ยังไม่พอครับคุณเต้ครับ
ดีกว่าฉันไปนอนดีกว่า
ลูกบิดนี่เราทำมาเป็นหมื่นหมื่นครั้งอ้าววันนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับ
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะฮะคุณจะได้ไปสองชิ้นแบบนี้เลยพูดง่ายๆว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งกันไปเลยคุณผู้ชมครับโทรมาเลยที่
อาร์ เอส โฟร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ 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 หนึ่ง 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 นะครับโปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อย
จบแล้วก็บ๊ายบายเดิมทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย